สวัสดีจ้าโอนอวยพลอยกับเจกลับมาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ <laughs> มื้อนี้พี่น้องคะมีข่าวมาบอกในๆค่ะว่าพลอยอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่นานนะคะ ทุกคนเป็นหยังวัติพี่น้องค่ะโอ้ยเสียใจค่ะ <laughs> เสียใจก็โอ้ยพี่น้องบ่เป็นหยังดอกค่ะเดี๋ยวสิมาเล่าสู่กันฟังเด้อพี่น้องจ้าแต่ก่อนสิมาเล่าพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะพลอยจะพาทุกคนไปหาเลาะค่ะ ทุกคนไปหาเลาะแถวออกกำลังกายนะคะ ไปทั่วไปทีบแล้วพี่น้องเอ้ยนะคะ ชีวิตมื้อนึงมื้อนึงก็มีหยังให้เฮ็ดอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ว่างนะคะก็จะเดินออกไปออกกำลังกาย แถวชายหาดนั่นนู่นนี่แล้วก็จะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันเนาะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ EP นี้นะคะก็จะคุยไปพูดไปสนุกสนานกันไปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงแล้วเด้อพี่น้องคะออกไปค่ำหลายกับบ่ดีค่ะ เพราะว่ารถหลายหลายพี่น้องพัทยารถหลายอีหลีจนแบบว่าเฮาบ่อยากขับรถยนต์แล้วบ่อยากขับรถใหญ่แล้วนะคะ อยากขับมอไซค์แล้วก็ปกติเนี่ยพลอยก็จะเป็นคนที่บ่ค่อยชอบย่างปานใดเนาะค่ะเนาะถ้าย่างไกลนี่โอ้ยพี่น้องอ่ะบ่ไหวนะคะ แต่ว่าพลอยนี่ตั้งแต่มาอยู่พัทยานะคะ area ที่พลอยอยู่ก็คือพระตำหนักซอย6แม่นบ่ค่ะพลอยมีความรู้สึกว่าพลอยอยากเดินค่ะ ทุกคนอยากเดินออกกำลังกายไม่อยากใช้รถนะคะ ทุกคนคือเหมือนแบบจะไปชายหาดจังซี่ก็อยากย่างแหมทุกคนค่ะ แล้วก็สามีก็เป็นคนที่ปกติก็เป็นคนที่ชอบเดินอยู่แล้ว คือต่างชาติส่วนใหญ่เขาสิมักเดินพี่น้องคะเนี่ยค่ะ ทุกคนจากตรงที่พลอยอยู่นะคะ มาตรงที่ชายหาดตรงเนี้ยคือไม่ไกลเลยเดินมาจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งมาก็ถึงแล้วค่ะอุ้ยบรรยากาศดีหลายพี่น้องค่ะพลอยมักบรรยากาศแบบนี้เลิศสเป็นแต่นเลยนะคะอ่ะพี่น้องคะนี่อ่ะมาก็เลี้ยวมาทางนี้เนาะพี่น้องทางกะสิอันน้อยจักหน่อยนึงบ่ค่อยอยากมาทางนี้ปานใดเพราะว่าทางมันน้อยหน่อยพี่น้องคะรถลากันหลายเนาะพี่น้องเออเดี๋ยวไปชมบรรยากาศมื้อนี้กันเลยพี่น้องคะก่อนที่จะมาเล่าเรื่องอีหยังให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องอ่ะไปชมเลยจ้า อ่ะมาพี่น้องคะกสิมาเล่าหยังให้ฟังเนาะค่ะเนาะต้นเรื่องนะคะ ที่พลอยบอกไปว่าพลอยอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่นาน หมายถึงว่าพลอยอาจจะไม่ได้อยู่ที่คอนโดที่พลอยอยู่ตอนเนี้ยนานทำไมพลอยถึงพูดในประเด็นนั้นนะคะ เพราะว่าคือพลอยเนี่ยเมื่อวันก่อนใช่ไหมคะพลอยกับคุณเจได้เจอกับแฟนคลับที่เขาอยู่ที่นี่เป็นชาวต่างชาตินะคะแล้วเพิ่นเนี่ยขึ้นไปเมืองห้องเพิ่นเพิ่นพาอันพลอยกับคุณเจขึ้นไปดูห้องเพิ่นว่าห้องเพิ่นอะใหญ่แล้วก็กว้างนะคะใหญ่กว่าห้องที่พลอยอยู่มากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยด้วย แล้วทีเนี้ยพลอยก็เลยลองไปถามนิติดูว่ามีห้องว่างไหมเขาบอกว่าจริงๆอะห้องใหญ่แบบนั้นอะไม่มีแล้วนะคะเพราะก็เออบ่เป็นอย่างนะคะ แล้วทีเนี้ยคุณเจก็เลยถามไปว่า แล้วถ้าฉันจะอยู่ห้องอีกห้องห้องที่อยู่ตอนเนี้ยต่อได้ไหมแล้วก็อยู่จะเช่าเวลาประมาณ 6 เดือนเลยหรือ 1 ปี เพิ่นก็เลยบอกว่าโอ้ยเสียใจมากเลยเพราะว่าอันเดือนหน้าเนี่ยสิมีคนอะเป็น consumer นะคะ เป็นลูกค้าที่จะมาต่อพลอยห้องที่พลอยอยู่ณตอนนี้สรุปง่ายๆเลยนะคะ ก็คือพลอยอยู่ได้แค่เดือนนี้เดือนเดียวค่ะ แล้วก็จะมีผู้เช่าต่อนะคะ เดือนหน้านู่นแหละค่ะ ทุกคนเข้ามาอยู่ต่อพลอยก็ดีนะพลอยถามเพิ่นไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยคงแย่มากๆ แต่นะคะ แต่ข้อดีเนี่ยอะมีโชคดีหน่อยนะคะ ทางนิติบอกว่า แต่มีอีกห้องนึงนะเดี๋ยวอยากจะโชว์มากๆเลย แต่ติดที่ตอนนี้นะคะ มีผู้เช่าอยู่อ่ะพี่น้องคะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าห้องที่พลอยสิไปเมืองนั้นมันเป็นแบบใดสไตล์แบบใดว่ามันจะใหญ่กว่าห้องนี้น้อยนึงบออย่างสิคือทางนิติเขาบอกว่าใหญ่กว่าห้องเนี้ยนิดนึงอ่ะก็น่าจะไม่ใหญ่เยอะหรอกพี่น้องค่ะแต่ก็คิดว่าน่าจะพวกเฟอร์นิเจอร์ built-in นั่นนู่นนี่น่าจะคล้ายๆกันนะคะพี่น้องคะก็ทำความรู้สึกพลอยตอนนี้นะคะพลอยก็ใจหายอยู่นะเพราะว่าคอนโดเนี่ยกว่าที่เราจะหาที่นอนที่มันถูกใจเราได้อะทุกคนมันยากมากๆอันพวกในสภาพห้องนะมันบ่เป็นหยังมันบ่เท่าใดขนาดนั้นแต่ว่าที่นอนที่มันจะถูกใจเราอะถูกใจสามีอะมันยากพี่น้องคะเรามันยากจริงๆอะ <laughs> อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะทางนิติเขาจะ confirm พลอยมาว่าเราจะขึ้นไปดูห้องนะคะกันชั้น7ห้องที่พลอยอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นชั้น3พี่น้องคะแล้วบัดนี้พลอยก็เลยรู้สึกว่าอากดีมากๆเลยอะลองเปลี่ยนมึงทับที่นอนมันดีเนาะค่ะเนาะอ่ะพี่น้องสำหรับตัวพลอยกับคุณเจแล้วนะคะเอาตรงๆอ่ะพลอยชอบห้องนี้นะทุกคนทุกคนดูที่นอนเนี่ยจากที่นอนตอนแรกเนี่ยที่พลอยบอกไปใช่ไหมคะว่าที่นอนเนี่ยมันตอนแรกมันเป็นลุบพี่น้องคะมันแข็งแฮงตอนแรกเนี่ยแล้วเวลาที่เรานอนเนี่ยมันก็ไม่ balance ทุกคนแล้วทีเนี้ยทางเจ้าของห้องนะคะเพิ่นก็เลยซื้อให้ใหม่พี่น้องคะประมาณ 19,000 เพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะซื้อของแบรนด์อะไรก็ไม่รู้พี่น้องเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ มาที่นี่พลอยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยที่นอนแบบเนี้ยมันหายากมากตามคอนโดที่เราไปดูนะคะส่วนใหญ่คอนโดที่เขาไปปล่อยให้เช่าเนี่ยก็จะบ่ได้อันนี้บ่ได้ fix กับที่นอนมากมายอีหยังมากมายเนาะพี่น้อง ทีนี้พลอยมาเจอห้องนี้ก็คือแบบถูกใจมากๆนะคะแล้วพลอยก็ลุ้นเหมือนกันว่าห้องที่เราจะไปดูอ่ะมันจะโอเคไหมแล้วที่นอนอ่ะมันจะได้แบบนี้ไหมอาจจะไม่ต้องเป๊ะแบบนี้ก็ได้แต่ว่าขอแบบว่าให้มัน balance กันที่นอนมันบ่ต้องเป็นรูปเป็นหลุมคือจังรอบแรกแม่พี่น้องคะก็ขอลุ้นให้เป็นแบบนั้นกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะว่าห้องที่พลอยสิขึ้นไปเมืองน่ะมันเป็นชั้น7พี่น้องคะคอนโดนี้นะคะมีทั้งหมด8ชั้นชั้นที่8เนี่ยจะเป็นดาดฟ้าแล้วก็เป็นพวกสระว่ายน้ำนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าห้องที่พลอยจะไปเมืองเพิ่นบอกว่าชั้น7ก็เลยว่าโอเคบ่เป็นหยังคือพลอยกับคุณเจนี่บ่ค่อยมักคอนโดที่มันสูงขนาดนั้นพี่น้องค่ะเป็นคนที่บ่มักแหมมักแบบขนาดที่แบบว่าชั้นเนี่ยที่มันอยู่แบบโอเคโอเคหน่อยถ้ามันบ่มีตัวเลยอีหลีก็ต้องไปอยู่นะคะแต่ชั้น7ก็ไม่ได้สูงมากค่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นวิวที่โอเคเลยนะคะแล้วพลอยเนี่ยก็ชอบขึ้นไปว่ายน้ำเนาะมันก็อยู่ใกล้แบบพวกอันสระว่ายน้ำจังซี่แหมเพราะก็เลยว่าโอเคนะคะก็ถือว่า เสียงโอเคอยู่ท่านิติเขา confirm มานะคะให้พลอยกับคุณเจขึ้นไปเบิ่งห้องนี้พลอยก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมกันเด้อค่ะแล้วทำไมเราถึงไม่คุยกับเขาไว้แต่เนิ่นๆนะคะพี่น้องก็อย่างที่พี่น้องได้เห็นไปเลยค่ะก่อนหน้านั้นเนี่ยพลอยก็ไปดูคอนโดใช่ไหมคะอยู่ลากูน่าแล้วก็อยู่คิงทะเลแล้วก็ไปดูว่าเอ้ยเราอยากเช่าดีไหมเราจะเช่าดีไหมอะไรเงี้ยคือยังไม่มั่นใจแล้วก็แบบชะล่าใจว่าแบบน่าจะไม่มีใครมาเช่าห้องนี้อะไรเงี้ยเราขอแบบอยู่เดือน2เดือนก็ได้อะไรเงี้ยทุกคนคือความชะล่าใจนี่แหละทุกคนจริงๆแล้วว่าพัทยามันก็มีแบบลูกค้าที่เขาตามหาห้องกันเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าเราอะแค่เราพลาดแค่นั้นเองนะคะเราไม่ไปบอกกับทางนิติไว้ก่อนแล้วทางนิติเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ ให้ลูกค้าเขาเข้ามาอยู่ต่อเนาะทุกคนเดือนที่พอแบบไม่ได้ต่ออะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน จุดๆนั้นคือบ่ซีเรียสอยู่แล้วนะคะ สบายๆ <laughs> พี่น้องคะ อยู่ไสก็ได้พี่น้องคะ แต่ขอให้อยู่แบบกินแซ่บ อยู่ม่วนคือเก่านะคะ ก็บ่อยากซีเรียสเนาะค่ะเนาะ ถ้าซีเรียสหลายก็สิเฒ่าไวอีกละพี่น้องคะ <laughs> ถ้าผู้ใดบ่อยากเฒ่าไวอย่าซีเรียสเด้อพี่น้องคะ สดใสเอาไว้นะคะ คิดแต่สิ่งดีๆ เอาสิ่งดีๆเข้าตัวเองนะคะนะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ เออ นี่แหละค่ะ เมื่อก่อนนะพลอยก็ไม่เข้าใจคำว่ารักตัวเองให้มากๆ ทุกวันนี้ก็คือต้องรักตัวเองค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้า ก็สิมาบอกอันแชร์ให้กันฟังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคอนโดที่พลอยอยู่นะ อันนี้บอกตรงๆเลยนะคะ ทางนิติเขาดีมากๆ แล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ทางการ์ดก็ดูแลได้ดีมากๆ เหมือนอย่างที่พลอยลงคลิปไปใช่ไหมคะ ล่าสุดที่รถพลอยเนี่ยแบตเตอรี่หมด ทางการ์ดเขาก็มีความแบบ เขามีความแอคทีฟ เขามีการที่แบบว่าดูแลลูกบ้านได้ดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการ นิติ นั่นนู่นนี่ ที่เป็นเหตุผลว่าเป็นหยังอันคอนโดนี่นะมันบ่มีห้องว่าง น้อยมากที่จะว่างนะคะ แล้วช่วงที่พลอยมาตอนเนี้ยมันไม่ใช่ช่วงที่แบบว่าเป็นไฮซีซั่นเนาะ มันก็จะมีอยู่ประมาณ 1 ถึง 2 ห้องนี่แหละพี่น้องที่ว่าง แต่ว่าปกติก็คือเต็ม ทางนิติเขาก็บอกว่าเต็ม ทางแม่บ้านเขาก็บอกว่าคอนโดนี้คือเต็มตลอด นั่นแหละพี่น้องจ้า กลับมาเว้าสู่กันฟังนะคะ นิดๆหน่อยๆ ผู้ใดมักคลิปนี้คุณแม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปดีๆนะคะ แม่ อันคลิปนี้พลอยก็มาอัปเดตส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นนะคะพลอยอาจจะพาทุกคนนะคะไปชมคอนโด อาจจะนิติเขาอาจจะแจ้งมานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมแล้วก็มาอัปเดตกันเด้อแม่เด้อ สำหรับ EP นี้ลากันไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า